ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปานาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ภรุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวตมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงปานาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิโสกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปทานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ ร่วมกันเจริญกุศลเพื่อดับวัฏทุกข์ค่ะ เราจึงได้สมาทานอาถรรพ์ในการนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยด้วยเลือดเนื้อชีวิตลมหายใจไออุ่นใช่ไหมคะ รวมทั้งได้สมาทานสิกขาสามอันเป็นไปในศีลสิกขา สมาธิสิกขา และปัญญาสิกขา ซึ่งเป็นสาระอันประเสริฐของชีวิตค่ะ ไม่มีอะไรที่ยิ่งกว่าสาระอันประเสริฐสามนี้ เราจึงมาร่วมกันศึกษาความเป็นไปในชีวิตของเรา ว่าเราควรจะปรุงแต่งให้กุศลจิตเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะศีลกุศลนั้นเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรานั้นเป็นผู้มีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตา และสามารถเข้าใจในชีวิตตามความเป็นจริงว่า เมื่อเราปรารถนาที่จะให้ความสุขกับผู้อื่นแล้ว และดึงความน่ากลัว น่าเกลียด ความเป็นผู้มีทุกข์โทษต่างๆ ออกจากเขาเหล่านั้นด้วยกรุณายินดีในความดีของทุกบุคคลที่ได้รับความสุข นั้นก็คือมุทิตา เพื่อลดละความอิจฉาความตระหนี่ แต่เรานั้นไม่สามารถจะช่วยใครได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ จิตที่ดีงามเหล่านั้นจึงต้องเชื่อมั่นในกรรมและผลของกรรม ปัญญานำหน้าค่ะ เราต้องวางใจไว้ก่อนว่า บุคคลทั้งปวงนั้นไม่มีใครดูแลได้ทั้งหมด ไม่เช่นนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็คงนำเราออกไปหมดแล้วจากความทุกข์ที่หมุนอยู่ในความไม่รู้ ความมีอวิชชากันอยู่ จึงหมุนอยู่ในสังสารวัฏ โดยมีตัณหานั่นล่ะค่ะเป็นตัวร้อยรัดเชื่อมโยง หมุนแล้วหมุนเล่า ฉะนั้นเรามาฝึกคิดตามคำสอนกันนะคะ บางครั้งในการคิดตามคำสอนนั้นดูเหมือนยากเย็นแสนเข็ญค่ะ แต่ความยากเย็นแสนเข็ญนั้นนำมาซึ่งประโยชน์ซึ่งความสุขของเราทั้งในชาตินี้ชาติหน้าและถึงที่สุดค่ะ อย่างเช่นเราเจอความโหดร้ายนานาชนิดที่เราได้รู้บางท่านนั้นถูกคดโกงจนหมดตัวเล่นการพนันจนหมดแม้บุตรภรรยาก็เอาไปขายได้ หรือชีวิตของตนก็มอบเป็นทาสให้กับผู้อื่นในการพนันนั้นๆแต่เรานั้นกลับไม่เห็นทุกโทษว่าสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะเป็นความโหดร้ายเพราะไม่ได้คบกัลยาณมิตรนำมาซึ่งความเสียหายแล้วแล้วเล่าเล่าจะทำมาค้าขายอย่างใดก็ไม่สามารถจะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นได้เพราะเหตุบาปในอดีตซึ่งเป็นแค่เศษกรรมนะคะที่เราได้เบียดเบียนคนอื่นเอาไว้ในอดีตอันยาวไกลจึงส่งผลมาในปัจจุบันค่ะความโหดร้ายเหล่านี้เราซ้ำเติมตัวเองอีกในชาตินี้โดยคิดไม่เป็นไม่มีขันติไม่มีความอดทนที่จะกระทำความดีเห็นว่าบุคคลอื่นกระทำเราแต่แท้ที่จริงบาปกรรมเหล่านั้นทำไมไม่ให้ผลกับคนอื่นมาให้ผลแต่กับเราล่ะคะก็เพราะว่าบาปของใครก็ของคนนั้นค่ะเป็นสมบัติประจำตัวบุญของใครก็ของคนนั้นอีกเช่นกันเป็นสมบัติประจำตัวเมื่อเราค่อยๆคิดพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆเนืองๆเราจึงจะเป็นผู้รักตนได้อย่างแท้จริงไม่เบียดเบียนตนด้วยการทำร้ายผู้อื่นโดยคิดว่านั้นคือสาแก่ใจค่ะเมื่อเราเข้าใจในพระธรรมคำสอนอย่างนี้เรานั้นล่ะค่ะจะพ้นจากความทุกข์ทั้งในชาตินี้ชาติต่อๆไปค่ะรวมถึงความทุกข์ที่เป็นไปในวัฏฏะสงสารเราก็สามารถก้าวพ้นได้ความโหดร้ายทั้งหลายที่เราต้องประสบหรือบุคคลในโลกต้องประสบนั้นเพราะเหตุบาปของคนเหล่านั้นเนื่องจากไม่เห็นทุกโทษของความมีโทสะและไม่เห็นคุณของขันติค่ะเมื่อเราค่อยๆศึกษาใคร่ครวญนะคะหากไม่ใคร่ครวญแล้วเราจะเห็นผิดเป็นชอบเสมอค่ะยิ่งมีคนส่งเสริมว่าโอ้คิดถูกแล้วทำถูกแล้วทั้งๆที่เป็นความคิดเบียดเบียนพยาบาทปองร้ายเรากลับเห็นชอบด้วยแท้ที่จริงนั้นคือความคิดเบียดเบียนตนเองและทำร้ายตนเองอย่างร้ายกาจไม่รักตนเองเลยเรามักจะกระทำตรงกันข้ามกับความคิดของตนเช่นบอกว่าเรารักตนเองเรารักแม่เรารักพ่อแต่การกระทำของเรานั้นไม่ใช่เลยค่ะเมื่อไหร่ที่เป็นอกุศลทนไม่ได้เมื่อนั้นล่ะค่ะเราไม่รักตนเองและบุคคลอื่นที่เราเคยอ้างว่ารักค่ะ ก็ขอให้ทำความเข้าใจให้ถูกต้องถูกตรง เพราะขันตินั้นไม่ใช่มีเฉพาะบุคคลที่ทำความพอใจให้กับเราค่ะ ต้องมีในบุคคลทุกบุคคล แล้วนั้นล่ะค่ะ จึงจะปราศจากที่เราเรียกว่าโมหะคือความโง่เขลาไม่รู้ความจริง และมีตัณหาเข้ามาแทรกซ้อน ทิฏฐิรุมเร้า จึงทำให้เรานั้นกระทำบาปทั้งทางกายวาจาและทางใจ เบียดเบียนตนเองพบแล้วพบเล่า เราปรารถนาสุข บุคคลอื่นก็ปรารถนาสุขค่ะ แต่แท้ที่จริงเราทำตรงกันข้ามทั้งหมด แล้วเราจะเจริญเมตตาไปกับใครคะ ในเมื่อเราทำอย่างคนมีกิเลสทั่วๆไปค่ะ มีข้อแม้ มีข้อยกเว้น เพราะตัณหามันแรง อวิชชาก็คอยปั่นหัว ให้เห็นว่าเป็นความถูกต้องค่ะ ในการเจริญเมตตานั้น เราต้องมองมาที่ตัวเอง ว่าเราปรารถนาสุขเพียงไร แล้วเราทำถูกต้องหรือเปล่าในการกระทำเพื่อความสุขต่อตนเองทั้งในชาตินี้ ชาติหน้าและอย่างยิ่งค่ะ เพราะเราจะต้องรู้ว่าการกระทำเหล่าใดที่เป็นไปในกุศลกรรมบถสิบเท่านั้น ใช่ไหมคะ ไม่ด่า ไม่ว่า ไม่ฆ่า ไม่ทำลาย ไม่ลัก ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่มีใจเบียดเบียนพยาบาท และไม่อยากได้ รวมทั้งไม่เป็นไปในมิจฉาทิฏฐิค่ะ เมื่อเราค่อยๆดูใจตัวเราว่าการกระทำของเรานั้นเป็นไปเพื่อก่อประโยชน์ตนได้มากแค่ไหนแล้ว โดยคิดตามคำสอนนะคะ หากคิดตามความคิดของตนเองนั้นไม่ใช่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดตามคำสอนดีแล้ว เมตตาต่อตนเองดีแล้ว คือไม่ก่อทุกข์โทษให้กับตน โดยการผิดในกุศลศีลค่ะ เราจึงค่อยๆแผ่ความรู้สึกดีๆในใจของเรานั่นละค่ะ ไปยังบุคคลอื่น และเราจะต้องไม่หวังว่าบุคคลอื่นนั้นจะคิดดีคิดถูกกับเราค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว การกระทำด้วยตัณหาอย่างนี้ใครก็ทำได้ค่ะ ไม่ใช่คนที่ต้องศึกษาก็ทำได้ ก็คือคิดดีกับคนที่เราชอบ เขาทำดีกับเรา แต่พอคนที่เราชังแล้ว เรากลับไม่สามารถคิดดีได้ นั่นก็คือเรื่องของปุถุชนทั่วๆไป และเมื่อเรามีกำลังใจไม่เข้มแข็งเพียงพอเราจึงต้องคิดดีกับคนที่ดีกับเราก่อนถึงแม้ว่าจะมีตัณหาอยู่แต่นั้นละค่ะเมื่อเราสามารถที่จะน้อมจิตด้วยความคิดดีกับเขาเหล่านั้นได้แล้วเราจึงค่อยๆแผ่ไปในบุคคลอื่นเช่นเดียวกันค่ะเราต้องไม่หวังซ้ำนะคะเราต้องไม่หวังว่าเขาจะต้องดีกับเราไม่เช่นนั้นจะเป็นเหตุแห่งมิจฉาทิฏฐิได้ว่าดูสิเจริญเมตตาไปแล้วบ่อยๆไม่เห็นดีขึ้นเลยยังเหมือนเดิมหรือแย่ยิ่งกว่าเดิมก็เลยทำให้เป็นมิจฉาทิฏฐิคิดว่าความดีนั้นที่เราแผ่ไปเขาจะต้องดีขึ้นไม่ใช่ค่ะความดีเราทำเพื่อตัวเราเองค่ะเพื่อใจเรานั้นจะได้บริสุทธิ์หมดจดผ่องใสจากอกุศลที่เป็นไปด้วยความพยาบาทเบียดเบียนมีโมหะกล้ามีตัณหากล้าต่างหากล่ะคะ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ ไม่หวังว่าเขาผู้อื่นที่เราแผ่ไปบ่อยๆเนืองๆนั้นจะดีขึ้นตามความเป็นจริงซึ่งแน่นอนค่ะเขาจะดีขึ้นหรือเขาจะเลวลงเขาก็ทำตัวเขาเองต้องรับผลของตนเองอย่างแน่นอนไม่มีใครไปช่วยรับค่ะแต่ตัวเราเองนั่นละค่ะจะเป็นคนที่มีความสุขกายสุขใจและปลอดภัยอยู่ทุกเมื่อแต่ถ้าเราคิดผิดว่าเขาจะต้องดีขึ้นตามที่เราคิดนั้นเราก็ไม่ได้ต่างจากคนทั่วไปค่ะเพราะเราคิดผิด เพราะจริงๆแล้วมุ่งแต่ตัวเราที่จะต้องเป็นคนประสบสุขจากการที่เราคิดดีคิดถูกค่ะแต่ถ้าเรามุ่งหวังว่าผู้อื่นจะประเสริฐเลิศล้นขึ้นมาด้วยความคิดของเราในที่สุดอาจจะเป็นเหตุของมิจฉาทิฏฐิว่าไม่ได้ดีขึ้นเลย แล้วใครล่ะคะที่ได้บาปเรานั่นล่ะค่ะที่ไปเห็นผิดอย่างนั้นสรุปได้ว่าหากเราไม่เข้าใจตรงนี้แล้วเรานั้นจะไม่สามารถเป็นผู้มีเมตตากรุณามุทิตาและไม่เข้าใจเรื่องอุเบกขาคือทุกคนจะต้องรับกรรมของตนเราไม่ต้องไปช่วยรับให้เขาค่ะเพราะมันเป็นไปไม่ได้เขาทำดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเขาก็ต้องรับของเขาเขาทำชั่วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเขาก็ต้องรับของเขาแล้วทำไมเราจะเป็นผู้มีโทสะกับความแปรปรวนของเขาเหล่านั้นเราจะต้องปรุงแต่งจิตของเรานั้นละค่ะให้ถูกต้องถูกตรงเห็นโทษของความไม่อดทนทั้งหลาย ซึ่งตอนนี้นั้นเราจะต้องพูดกันในแง่ของภาษาธรรมนะคะ คือในเรื่องของธรรมะจริงๆค่ะ ว่าข้อมูลเป็นอย่างนี้ คือถ้าเราทนได้บ้าง ทนไม่ได้บ้าง ในบุคคลนั้นบุคคลนี้มีข้อยกเว้นเรื่อยไป นั่นล่ะค่ะ คือเราไม่ใช่คนมีความอดทน ไม่ว่าเรื่องใหญ่เรื่องเล็ก เราก็มีข้ออ้างไปหมดค่ะ เราจะประสบทุกข์แต่เพียงฝ่ายเดียว เพราะโดยแท้จริงแล้ว การที่เราอ้างว่า ตรงนี้ทนได้ ตรงนั้นทนไม่ได้ ก็คือเรื่องของกิเลสเท่านั้นเอง เราเจอคนที่ไม่เหมือนเรา ฉลาดมากกว่าเรา ทนไม่ได้แล้ว ทนได้สำหรับบุคคลที่เหมือนกันเท่านั้น ส่งเสริมกิเลสเราเท่านั้นค่ะ นี่แหละค่ะว่าพระบรมศาสดาตรัสภาษาแห่งธรรมะไว้ว่าบุคคลที่เราจะต้องทนนั้นไม่ใช่มีข้อยกเว้น เพราะการมีข้อยกเว้นนั้นก็คือกิเลสธรรมดาค่ะ ไม่ใช่เรื่องของปัญญานำหน้า เพื่อจะออกจากกองทุกข์ที่หมกมุ่นคลุมใจเราอยู่มาตลอดสังสารวัฏค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลัน ในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานในการปัจจุบันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุ เจ้าค่ะค่ะ